มารี เบรินเนอร์ ท็อปฟอร์ม สวนนักข่าวสะดุ้งสถานะไฮโซพกทำวงสื่อแตก ต้องบอกว่าล่าสุดมารี เบรินเนอร์ นั้นก็สุดท็อปฟอร์มสวนนักข่าวสะดุ้งหลังเผยสถานะไฮโซพกจนทำวงสื่อแตก เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นเมื่อเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้โพสต์ภาพหมู่ที่มีบรรดาคนดังในวงการบันเทิงทั้งโต้งทูพี พลอยเฌอมาลย์รวมไปถึงวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ที่มาพร้อมกับนิกธนภูมิกุลอีกทั้งยังมีเป๊กสัญชัยเองตระกูลมารี เบรินเนอร์และไฮโซพกประธานวงพรประภาและเขียนแคปชั่นเป็นอีโมจิยิ้มโดยฝ่ายมารี เบรินเนอร์เองก็เพิ่งถูกโยงข่าวลือนางเอกหน้าเหวี่ยงขนของออกจากบ้านแฟน และในเวลาต่อมารุ่นใหญ่ตัวพ่ออย่างเป๊กสัญชัยนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วโดยโพสต์แคปชั่นสั้นๆแต่ชัดเจนว่านัดทานข้าวกันเฉยๆคิดอะไรกันเยอะแยะอีกทั้งงานนี้ชาวเน็ตหลุดโฟกัสสะดุดตาใครจับมือมารีโดยชาวเน็ตรายหนึ่งก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าทีแรกเห็นรูปนี้นึกว่าเป็นแขนคุณพกที่จับมือมารีฮ่าฮ่าฮ่า และล่าสุดมารี เบรินเนอร์นั้นก็สุดท็อปฟอร์มสวนนักข่าวสะดุ้งหลังเผยสถานะไฮโซพกจนทำวงสื่อแตกโดยเธอนั้นก็ได้กล่าวว่าเรื่องโยงไฮโซพกอันนั้นสุดยอดเลยเพราะว่าไม่รู้จักกันเลยอยู่ๆเอาเราไปโยงกับผู้ชายคนอื่นมันไม่ให้เกียรติทั้งเราและคนนั้นแล้วก็คนของเรามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่บางทีก็เกินไป ประเด็นเลิกพีทไม่จำเป็นต้องอัปเดตเท่าไหร่ความสัมพันธ์ค่อนข้างไพรเวทรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวความรักปิดไหมปกติค่ะไม่ใช่คนปิดไม่ใช่คนเปิดแค่รู้สึกว่าบางทีเราใช้ชีวิตแบบส่วนตัวก็มีความสุขดีถือว่าโสดไหมคะทำไมต้องจี้อะ